นี่ลองลงถ้ำไหม
อยู่ไส
นี่ ผมมาสำรวจหน่อยด้วย
มีอะไรอ่ะ
ถ้ำ ก็จะมีแบบบางทีต้องหาแร่หาอะไรเงี้ยเพื่อจบเกม อารมณ์แบบ
อ๋อ
มันเกมนี้มันมีจุดจบอยู่นะ
แล้วขึ้นยังไง
ก็ทางที่ผมทำไว้ให้ไง ตัวพี่ไม่มีอะไรใช่ไหม
มีแค่อันนี้
มีแค่นั้นอ่ะ
แล้วก็อันนี้ ก็อันนี้โอ๊ยไอ้เมฆไอ้ชั่ว ไอ้คนชั่ว
<laughs>
ไก่8 ตัวที่อยู่กับข้านะ
ไม่เป็นไรฟาร์มใหม่ได้
ไอ้ชั่ว
<laughs>
ว่าหมดบ้านนะบอกเลยตอนเนี้ย
เดี๋ยวก่อนขุดทานกัน จะได้มีใช้ เขาจะมาถูกไหมน้อชีวิต
ขโมยของในบ้านอยู่ไม่ต้องกลัว
โอ้ยเมื่อไหร่ฝนจะหยุดตกงั้นวันนี้ทำไอ้นี่ไหมสระน้ำในบ้าน ฮะ
เราทำบ้านเลยเหรอ
อะไรนะ
ทำในบ้านเลยเหรอ
ที่กว้างอยู่แล้วนี่
เอาดิ พี่กำลังหาดอกไม้ไปตกแต่ง
วัยรุ่นสร้างบ้านเดี๋ยวผมหาเหล็กก่อนทั้งนั้น ล่วงอีกละ ทาน
มืดแล้วเด้อ
มาเป็นไร
ทางนี้ไปไหน ไม่ไปไหน
ทางนั้นตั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 นทางนี้ก็ตัน เอ๊ะตันบอกว่า
ไม่ไปไหนนะ
ตัน จะลงไปข้างล่างเหรอไม่ได้ลึกเกิน ของยังไม่พร้อม
ไม่ได้ลง ฝนตก
อุ้ยเหี้ยธนู
เพราะว่าไอ้พี่มันโดนอะไรยิงวะ เฮ้ยอันนี้ไก่เหรอ
โผล่มาจากไหนนะพี่
ไว้นั่นคืออะไรมันไอ้ที่มันใช้ทำกรอบรูปอะ
ชื่ออะไรนะ
จำได้แค่ไว้อะจำไม่ได้ว่าไว้อะไรแล้วลืม
ไว้อะไรวะ
ไว้อะไร <laughs> แปลก เอ้ยใครตีกูวะโอ๊ย
มอนเตอร์ไง
หมู มาลงที่หมูก่อน ไปเลี้ยงหมูดิ น่ารักดี แต่ตีตายแล้ว
ต้องถ้าจะเลี้ยงหมูก็ต้องใช้แครอทซึ่งไม่มี
ไปหามา ลาวา ไก่ ไก่ใครไก่เราหลุดไหมไก่ว่ายน้ำไปละ
ไม่ ไก่เกมไก่เกม ไก่เราอยู่ที่เดิมอุ้ย
ไก่เข้าบ้านไหม
ถ้าจะ
เข้าบ้านไหม
ใช้ไก่ต้องใช้ไอ้เมล็ดอะเมล็ดพันธุ์อะ
มาไหม
อุ้ยฐานเพียบเลย
ไปไหน ทำไมวัวขายาวจัง
วัวปี
โตอ่ะ
ใช่ตัว
นี่หัวโตมากเลยไก่เนี่ย
วัวตัวเล็กอะนะ ใช่ไหม
ไอ้
อะไรวะ
ด้วยมันตีวัวเราอ่ะไอหมอเนี่ยมันตีเราด้วยมันไม่ได้ตีแค่วัวเรา กูตายแน่เลยกูส่ง
ตัวอะไรวะตีวัวได้ด้วย
อุ้ย
อ๋อดาวไอตัวผีพาย
มันอยู่ในคอกวัว
เออไม่นะ
เวนเอ้ย ไม่มีอาวุธว่ะ
ขออนุญาตคาบโลกก่อน
ขวานเอาขวานเมฆไปตีมันได้หรอ
ได้
แล้วมันกับพี่ใครจะตายก่อน
ถ้าพี่แม่นพอมันก็ตายก่อน
มันปาเนี่ยอะไรมันระยะไกล
<laughs> มันถือตีศูนย์เหรอ
โอ้ยไม่เล่นด้วยแล้วเหี้ย เออกลับมาฆ่ามาแล้วฝากเอาของมาให้ด้วยหายไปไหน
แล้วไปตายอยู่ตรงไหนนะ
อยู่ในคอกเลยอะ ในคอก ที่เลี้ยงมันไว้กับวัวกับไก่แล้วน่ะ เอาไอเวนนั่นออกจากคอกก่อน
เอาดีเอาดี เอาดี เคลี้ยงมา อ้าวไม่เคลี้ยงอ่ะ เคลี้ยงมาเออ อุ้ยอะไร
ใครอ่ะ ใครอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ในนั้นเละเทะไปหมด อ้าวเคลี้ยงโดนกันเองเจ็ดโจร
วัวตัวใหญ่เราแตกไปแล้วมันปลาใส่
อี
อุ๊ย
ดีนะไก่ไม่เป็นไร เออยังมีอีก <laughs> ไปเข้าไปเก็บของ เก็บเนื้อวัวไปด้วย ต้องไปรอวัวมาใหม่ละเดี๋ยวรอข้าวโตก่อน
ไก่ออกจากคอกหมดเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
นั่นคือแร่ทองแดงไม่มีประโยชน์ ถ้าแล้วก็เนี่ยเนี่ยถ้าเราใช้ที่ขุดธรรมดาที่ขุดไม้จะไม่ได้พี่ต้องใช้ที่ขุดหิน
เอา
ถึงจะได้แร่ วันนี้ทำสระน้ำเสร็จก็พอละ
อ่ะปิดแม่งเลยต้องขึ้นมา
ใจร้าย
<laughs> ไปไหนวะน่ะ
น่าจะเอากล่องคราฟมาด้วยเฮ้ย สุดท้ายก็ต้องคราฟ
เฮ้ยอันนี้ของใครนะ
เปลืองสุดๆ
มีของไหมนะ ในเตานี้
ไม่มีหรอกนั่นเนี่ย ไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้โหบนหัวก็มีโอเค แตกพอดี กล่อง ขาไปฝั่งนู้นก็ได้ เดี๋ยวต้องคราฟโล่ให้พี่ก่อน ต้องคราฟโล่ให้พี่แบบโล่กัปตันอเมริกางั้นอะ
ขอค้อนทอง
ได้แค่โล่
แย่มาก
เนี่ยพี่แอร์พี่จะเรียกพี่ดีมใช่ละเนี่ยเหล็กจะเป็นอย่างนี้นี่เหล็กอยู่ในเตา เห็นไหม
อินก่อน
ใช่ เอาไว้
เอาไปทำอะไร
สร้างของเหล็กสร้างก่อเหล็ก บาบาบา เป็นของพื้นฐานอะนะตอนนี้ ในตอนนี้เราก็จะสร้าง ถังน้ำครับไงวะ ถังน้ำ อ๋อนี่ น้ำใช้เหล็ก3ก้อน แล้วก็เดี๋ยวคราฟโล่ให้พี่ก่อน เวลาเดินไปไหนจะได้ไม่นี่ อ่ะ พี่ เอาโล่ให้ละ เห็นไหม ทีนี้เวลาใส่
ประตูบ้าน
<laughs> พี่กด ไอเวนทอรี่ขึ้นมา ใส่แล้วปะอย่างนั้นแค่ถือ กดเวนทอรี่ใช่ไหมแล้วกด ล่าง ทางขวาข้างล่างมันจะเป็นรูปเกราะเห็นไหม แล้วก็เอาเกราะเราใส่เข้าไปเลยกดเกราะแล้วก็ใส่อันที่5ช่องที่5ข้างล่างนั่นแหละ แต่ทีนี้เวลาใช้เกราะก็คือกดไอ้นั่น2ครั้ง ตรงปุ่มจอยสติ๊กพี่อะปุ่มตรงกลาง2ครั้งเนี่ยให้มันอยู่เงี้ย
คืออะไรวะ
จอยสติ๊กอะ อุ๊ย เนี่ยลองตีดิ เนี่ยเห็นไหม
โอ้ย
ตรงจอยสติ๊กพี่ถ้ากด2ครั้งมันจะเป็นการนั่งยองแล้วก็เป็นการใช้โล่ นะนั่นแหละ
กดสองครั้งทำไมมันกดครั้งเดียว
กด ของพี่กดกี่ครั้ง
กดตรงไหนนะจอยสติ๊กมันกดไม่ได้นะ
สักที่อ่ะของพี่กดยองตรงไหนอ่ะ
ขวา กดยองคือขวามือมันเป็นรูปลูกศรนั่งลงให้
อ๋อโอเค อันนั้นอ๋อหน้าจอพี่ไม่เหมือนผมนี่หว่า ของผมมันปุ่มกดเป็นอีกปุ่มอีกแบบหนึ่งนะ เอ้ยมีแกะ2ตัวสวยแต่ไม่มีที่ตักขนแกะ4x4 น่าจะรอด
อันนี้มันคืออะไรอ่ะไว้ที่มันใช้ทำไอ้เนี่ย กรอบรูป ถ้าใช้ไอ้กระจกได้ไหมทำสระน้ำได้ไหม
จะได้จะเอาสัตว์ จะใช้กระจกใช่ไหม
น่าจะสวย อืม
ขุดเลย แม่แล้วก็ไม่พูด
ไม่ลองทำแล้วแบบถ้าใช้กระจกมันน่าจะสวยกว่า มันไม่เอาหมาอยู่ในรูนะเอานี่กระจก
ก็มันเดินเข้าไปเองอะทำไงได้อะตอนสั่งนั่งมัน เนี่ย7 ชิ้นเองเหรอโห
แล้วมันกำลังเผาอยู่รอได้ไหม
อะไรเราเนี่ยฮะ
เติมเชื้อเพลิงให้ด้วย
โอเค
อะไรที่มาที่สิ่งที่มันทำซอมบี้คืออะไรซอมบี้เด็ก
ซอมบี้เด็ก ตัวแสบ
มันดอกอะไรมาไม่รู้อะ เอาบ่อน้ำหน้าบ้านออกได้ไหม จะตก
ค่อยเคลียร์นะหน้าบ้าน
มัน drop seed
ซอมบี้มันจะถือของไว้ไง บางที
ฝากปลูกด้วยคุณเกษตรกร เออ
อ่ะได้แล้วสระน้ำที่คุณต้องการ หรือจะเอาสูงกว่านี้
แค่นั้นแหละ
เออนี่มีหยดน้ำ ไม่ติดเออ ต้องวางมุมไหนนะเออไม่ต้องหรอก นี่ไงแกเสร็จละเป็นไง เดินติด
เฮ้ยนี่ไง
โอเคเดี๋ยว วันนี้พอกันแค่นี้ก่อน นะ เนี่ยเริ่มร้อนละ เขาเริ่มห้าวละ ไปเจอกันคลิปหน้าครับบาย